น้ำไปแล้วค่ะ น้ำไปแล้วค่ะ
กระเป๋าเก็บหน้ารถให้หน่อย นะครับ120 เมตร มาดูกันนะครับ ปั๊มมะละกอ120 เมตรเครื่อง 75 แรงนะครับ
เอา2 เมตร
นี่นะครับความแรงของปั๊มมะละกอ สูบน้ำสูบปล่อย สำหรับคนที่ งบไม่มาก ปั๊มมะละกอตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ นี่ ระยะทางนู้นครับ120 เมตร น้ำแรงๆสบายๆเลยนะครับ นี่นะครับ เจ๊แกมาเองเลยนะ นี่ครับ เจ๊แกมาเองเลยนะ ลงมาดูน้ำได้นะครับเจ๊
รองเท้าหลุด
ลงมาดูน้ำได้นะครับเจ๊
รองเท้าหลุด วิ่งมาแล้วนะคะ ปลายสายต่อ 20 เมตร เป็น 120 เมตรนะคะ น้ำพุ่งแรงสะใจเครื่องยนต์ 7.5 ก็ไหวนะคะ โอเคค่ะ
น้ำออกเต็มสาย
น้ำออกเต็มสาย ใครสนใจก็ติดต่อร้านเจ๊โหดการเกษตรได้นะคะน้ำพุ่งแรงค่ะเครื่องยนต์ 7.5 แรงนะคะ ชนปั๊มมะละกอ 4 นิ้วเพลา 2 เมตรต่อไปเดี๋ยวจะเทสทดสอบเพลา 2 ท่อนนะคะ ต่ออีก 2 เมตรเป็น 4 เมตรน้ำจะแรงขนาดไหนรอชมกันค่ะ วางสายได้เลย ต่อไปนะคะเราจะต่อเพลา เพิ่มอีก1ท่อนนะคะเพลาเดิมสีเทานะคะ เพลาคู่ตัวมันมาจะเป็นสีเทายาว2 เมตรและเราจะเอา เพลาของปั๊มหางทั่วไปนะคะ ต่อเพิ่มเพลาอีกท่อนหนึ่ง เดิม2 เมตรนะคะต่ออีก2 เมตรรวมเป็น4 เมตร นี่ช่างเขาลองดึงนี่คือให้เพลามันเข้าที่นะคะไม่ใช่เริ่มสตาร์ทนะคะ ต่อ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าต่อแล้วน้ำจะแรงส่งได้120 เมตรจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วนะคะ
อีกดึงอีกนิดนะ
ชัวร์หรือเปล่า ปั๊มมะละกอค่ะสีส้ม